เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก็เรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลา
นางหมอนเอ้ยนางหมอนเสร็จแล้วยังลูก จ้าแม่ มาปิดประตูดีๆด้วยลูก ของเถิงเตรียมไปหมดหรือยังดูสิ อ้าวไอเดน
อ้าว แม่จะไปไหนกันหรือ
ไม่น่าถามข้าก็บอกเองตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไงว่าข้าจะตามขุนแผนไปด้วย
อ้าวแล้วยายจะตามไปฐานะอะไรจ๊ะเนี่ย
แล้วพวกเองอ่ะไปฐานะอันใด
พวกข้าสองคนเนี่ยเป็นลูกศิษย์นะแม่
ข้าก็เป็นลูกศิษย์ ครูแก้วไม่ใช่เหรอ ปะ แล้วพ่อครูล่ะ
พ่อครูไปเสียก่อนแล้ว
อ้าว แล้วทำไมไม่รอเองสองคนวะ
โอ้โหท่านต้องรีบไปทำงานนะจ๊ะยายถึงขนาดหายตัววับไปเลยนะ
หายตัวได้ด้วยเหรอ
อืม
พ่อครูเก่งแท้แม่
ใช่เก่งแท้ ข้าถึงต้องคอยประกบนี่ไงไม่ปล่อยให้หลุดมือไปได้ง่ายๆ มองอะไรวะ ปะน้องหมอน
อ้าวแม่
ทำไมมีอันใด
เดี๋ยวก่อนนะแม่แม่จะพาสมรไปไหน
พวกเราไปไหนก็ต้องพานางหมอนไปด้วยสิวะ
ไม่ได้นะแม่
ทำไมจะไม่ได้
สมรกำลังท้องอยู่จะพาเดินทางไกลไปได้เยี่ยงไร
ก็เพราะมันท้องอยู่นะสิข้าต้องพาไปด้วยไม่นั้นมันจะอยู่คนเดียวได้เยี่ยงไร
เอางี้แล้วกันนะจ๊ะเดี๋ยวให้นางสมรเนี่ยไปพักที่เรือนไอ้เด่นมันก่อน
ใช่ให้สมรเนี่ยไปที่เรือนของข้าก่อนดีกว่า
แล้วพ่อกับแม่พี่ล่ะ จะไม่ว่าอะไรข้าหรือ
ไม่ว่าอะไรดอกไปเถอะไปตามมาเร็ว
ไป
ไปสมรเร็ว
เร็วเร็วเร็วเข้า
อะไรนะ จะให้นางสมรมาอยู่เรือนฉันเหรอ
มันก็สมควรที่จะมาอยู่ที่นี่ไม่ใช่เหรอ
แต่
พ่อ ข้าต้องไปบ้านท่านลุงขุนนะขอรับ พาสมรไปไม่ได้ พ่อก็รู้อยู่
ถูกต้องแล้ว พาสมรไปไม่ได้ เดี๋ยวไปเจอ
เจออันใดเหรอจ๊ะ
ไม่มีอะไร ถ้าเองอยากจะพานางสมรไปเองก็พาไปเถอะ
ไปออกเดินทางกันได้แล้วไป เร็วๆเข้า
ไปสิรีบไปสิ
แม่เดือน แล้วยายม่วงมันไปทำไมเหรอ
ยายม่วงบูชาขุนแผนนักหนา
แล้วทำไม ยายม่วงแก่ออกอย่างเงี้ย แล้วคิดว่าขุนแผนจะชายตาเลยเหรอ
ก็ไม่แน่ดอกพี่ทองดี คนเราหากเป็นเนื้อคู่กันแล้ว ก็ย่อมไม่แคล้วกันดอก
โอ้โหท่านเจ้าเมืองอัศจรรย์แท้ฟิ้งมาถึงนี่เลย
ที่นี่มันที่ไหน
โอ้โหข้างหน้าร้านตาแมนกระผมไปบ่อย มีสุราขายด้วยขอรับข้างบนเป็นห้องพักให้คนที่เดินทางมาพักขอรับ จะพักไหมขอรับท่านเจ้าเมือง
ร้านตาแมนหรือ
ขอรับ
ก็ดีเหมือนกันนะ ไป
อุ้ยรับปาก กับแก้มร้านตาแมนเนี่ยสุดยอดเลยขอรับ
ร้านนี้ขายอย่างคำตา
เดี๋ยวเฮาไปถามฮื้อขอรับ ลุง ร้านนี่ขายอะหยังปะลุง
มีทุกอย่างอ่ะสุราก็มี
สุรา มีสุราขายต้อยนาย สั่งเลยนะขอรับ
เออดีเอามากินแก้เบื่อในการรอหน่อยเถอะ
มีอะหยัง ไก่ยกมาเลยป่อลุง
ลำเจียกเอ้ย ยกสุราออกมาให้หน่อยลูก
มีของแกล้มไหมน้องสาว
ร้านของเพื่อนข้ามี ขอเพลาเดินไปเอามาให้ได้หรือไม่
ตามสบายรีบไปรีบมานะ
แว่นฟ้า น้องจะไปยังใดน้องปี้
เจ้าปี้
แว่นฟ้า น้องจะไปยังใด
น้องจะขอเดินลงไปก่อนนะเจ้า จะไปถามหาว่ามีผู้ใดไปทางใต้บ้าง น้องจะขอติดตามเขาไปด้วยนะเจ้า
มันเสี่ยงแต่ฮะ นี่เจ้าบอกห่วงความปลอดภัยของตัวเจ้าพ่องกา
ตอนนี้ น้องไม่ได้คิดเติงหาตัวเองไม่ น้องคิดเติงหาแต่ลูก หากลูกต้องทำปิตุฆาต หัวใจน้องคงต้องแตกสลายแต่
ได้ หากเจ้าบ่อยากให้พานทอง ไปค่ายพายแก้ว อันปี้นี่แหละ จะเป็นคนลงมือฆ่ามันเสียเอง
เจ้าปี้
ปี้จะไปเมืองกาญ พร้อมกับเจ้านี่แหละ
เจ้าปี้
อินปัน ไปบอกขบวนข้าเพื่อเตรียมตัวออกเดินทางได้แล้ว
ขอรับท่านเจ้าเมือง
ท่านลำสอน
ว่าไงพ่อกุมาร
พ่อแผนเรียกหาหนูแล้วล่ะ
พ่อกุมาร แล้วเวลานี้ท่านเจ้าเมืองอยู่ที่ใดหรือ
พ่อแผนกำลังกลับเมืองกาญจ้ะ หนูไปก่อนนะ
เฮ้ยท่านเจ้าเมืองหายไปแล้วออกมาตามดิเว้ย
วุ่นแล้วไหมล่ะท่านมันสอน
ใช่ ถ้าพวกออกยาลงมาดูเอง เราโดนแน่